สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น All Star Pro นะครับอยู่ในตระกูล KRON นะอ่าตระกูล KRON ก็เหมือน One Star Pro นะครับกล่องสีเทาแบบนี้เลยนะครับ soft ถอดได้นะครับก็ soft ก็จะเป็นยางนิ่มๆนะครับจะมีปั๊มคำว่า KRON นะครับ อ่าสวยเลยนะครับตัวนี้ก็ยางนิ่มมากนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นวัสดุหนังกลับนะครับจะไม่ใช่ผ้านะครับ เป็นหนังกลับทั้งหมดเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับหนังจะเป็นหนัง เอ่อไม่มีขนนะครับ กึ่งกึ่งกำมะหยี่นะแต่จะเป็นหนังกลับนะครับมีเชือกให้สองสีเหมือนเดิมนะครับดำกับขาวนะครับโลโก้นะครับโลโก้หนัง นะครับเหมือนพวกเจ็ดสิบอ่าประมาณนี้นะครับ พื้น All Star ทั่วไปนะครับ ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับมีหุ้มข้อกับไม่หุ้มข้อนะครับ ทางร้านมีสองชื่อนะครับ Shopee ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชื่อกอน Converse กับกอน Converse กอนรังสิตนะครับยังไงผมฝากด้วยนะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่นเลยนะครับทุกยี่ห้อเลยนะครับทางร้านเลยร้านกอนนะครับยังไงฝากด้วยครับสวัสดีครับ